เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาของท่านเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่านดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านหรือดวงจันทร์ในกลางคืน องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาของท่าน ให้พ้นภัยอันตรายให้ทางศีลของท่านจะทรงอารักขาชีวิตของท่าน จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน จงเงยหน้า ดูภูเขา ความอุป ถัมภ์นั้นมาจากที่ใด ความอุปถัมภ์ข้า มาจากพระเป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินองค์พระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขา ของท่าน เป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่านดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่าน หรือดวงจันทร์ในกลางคืน องค์พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาของท่านให้พ้นภัยอันตรายให้ทางศีลของท่านจะทรงอารักขาชีวิตของท่าน จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน จงเงยหน้า ดูภูเขา ความช่วยเหลือข้า นั้นมาจากที่ใด ความอุปถัมภ์ข้า มาจากพระเป็นเผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน จงเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือข้า นั้นมาจากที่ใด ความอุปถัมภ์ข้า มาจากพระเป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน ความอุปถัมภ์ข้า มาจากพระเป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้า และแผ่นดิน วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราในพระธรรมฮิบรูบทที่ 10 ข้อที่ 38 ถึง 39 กล่าวอย่างนี้ว่า แต่คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ และถ้าเขาหันกลับเราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย แต่พวกเราเองไม่ใช่พวกที่หันกลับ และถึงซึ่งความพินาศแต่เป็นพวกที่เชื่อมั่น จึงทำให้ชีวิตปลอดภัย ฉะนั้นวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราหัวข้อเรื่อง เชื่อมั่นทำให้ชีวิตปลอดภัย เชื่อมั่นทำให้ชีวิตปลอดภัยนะครับความเชื่อคือการวางใจในพระเจ้า ความรอดจะอยู่ในความเชื่อ ความหวังจะอยู่ในความเชื่อ ความเชื่อจะเต็มไปด้วยความหวัง และความชื่นชมยินดีในพระเจ้าอาเมนไหมครับ ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเรา กล่าวว่า คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความ เชื่อ มีชีวิตอยู่ด้วยความ เชื่อ นี่คือพระเจ้าถือว่าเป็นคนที่ชอบธรรมคนนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อหมายความว่าพลังภายในของเรานั้นต้องขับเคลื่อนไปด้วย ความเชื่อ ความเชื่อขับเคลื่อนชีวิตของเราอาเมนไหมครับ คนชอบธรรมของพระเจ้านั้นจะต้องดำรงชีวิตอยู่โดย ความเชื่อ เมื่อเรามีความเชื่อ เราก็จะพึ่งพาพระเจ้า เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าเราจะเชื่อฟัง เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าเราก็จะทำตาม พระคัมภีร์กล่าวต่อไปว่า ถ้าเขาหันกลับ ถ้าเขาละทิ้งพระเจ้าหรือว่าถ้าเขาละทิ้งความเชื่อ เราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเขาหันกลับ ถ้าเขาละทิ้งความเชื่อ พระเจ้าบอกว่าเราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย พระเจ้าจะไม่พอใจ ในคนนั้นเลย แต่พระคัมภีร์หนุนใจเราว่า แต่พวกเราเองไม่ใช่พวกที่ หันกลับอาเมน แต่พวกเราเองไม่ใช่พวกที่หันกลับ หันกลับนำไปซึ่งความพินาศ แต่เป็นพวกที่เชื่อมั่นฮาเลลูยา แต่เป็นพวกที่เชื่อมั่นจึงทำให้ชีวิต ปลอดภัย นี่คือพระเจ้ารับรองผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า พระเจ้ารับรองผู้ที่มีความเชื่อ พระคัมภีร์ยืนยันว่า บทที่11ข้อที่6นะครับกล่าวแบบนี้ว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว หมดความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัย จะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่ แสวงหาพระองค์ อันนี้คือพระคัมภีร์ยืนยันกับเราว่าพระเจ้า รับรอง ผู้ที่มีความเชื่อ ฉะนั้นขอให้เรานั้นดูแลรักษา ความเชื่อของเราไว้ดีๆ ให้พระคำของพระเจ้า ดูแลไฟจิตวิญญาณของเราอาเมนไหมครับให้พระคำของพระเจ้าดูแลความเชื่อของเรา และสิ่งสำคัญนะครับให้ความเชื่อของเรานั้นอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเราเชื่อแบบไหนเราก็จะทำอย่างนั้น วันนี้ เราปลูกความเชื่อของเราไว้ที่ไหน ที่ไหนครับ ปลูกที่พระเจ้าหรือว่าปลูกที่ไหนครับ ปลูกที่พระเจ้าปลูกถูกที่หรือว่าผิดที่ครับ เรามั่นใจว่าเราปลูกไว้ถูกที่หรือว่าผิดที่ครับความเชื่อของเรา อาเมนฮาเลลูยาเราปลูกไว้ถูกที่ อาเมนไหมครับ พระคัมภีร์พูดต่อไปว่าพระเจ้ารับรองผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าพอพระทัยคนที่มีความ เชื่อ ทำไมพระเจ้าพอพระทัยคนที่มีความเชื่อครับ ทำไมพระเจ้าพอพระทัยคนที่มีความเชื่อ เพราะว่าคนที่มีความเชื่อ คนนั้นจะเชื่อฟังและทำตาม อาเมน เพราะว่าคนที่มีความเชื่อคนนั้นจะเชื่อฟังและทำตามนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องให้เรามีความเชื่อ พระคัมภีร์ก็เลยยกตัวอย่างจากบรรพบุรุษของเราคนหนึ่งชื่อว่าโนอาห์ กล่าวแบบนี้ว่า โดยความเชื่อพระคัมภีร์เน้นมากๆนะครับบทที่11นะครับโดยความเชื่อ เมื่อโนอาห์ได้รับพระดำรัสเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมองไม่เห็น ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้ปลอดภัย อาเมนไหมครับ เน้นนะครับกล่าวแบบนี้ว่าโดยความเชื่อโดยความเชื่อเมื่อโนอาห์ได้รับพระดำรัสเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมอง ไม่เห็น เหตุการณ์ที่อยู่ข้าง หน้าที่ยังมอง ไม่เห็น โนอาห์ทำยังไงครับต่อไป โนอาห์ปฏิเสธไหมครับ ไม่ปฏิเสธเพราะว่าเมื่อโนอาห์มีความเชื่อโนอาห์ก็ ทำตาม เมื่อเขาทำตามเขาและครอบครัวก็ ปลอดภัย เมื่อเขาทำตามเขาและครอบครัวก็ปลอดภัย ฉะนั้นเราเรียนรู้จากโนอาห์นะครับว่าความเชื่อของโนอาห์สามารถชนะได้ทุกอย่าง ความเชื่อของโนอาห์สามารถต้านทานได้ทุกๆสถานการณ์อาเมน เมื่อเราดูในยุคของโนอาห์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะดูแลรักษาความเชื่อของเรา พระคัมภีร์บันทึกในปฐมกาลบทที่6ข้อที่11 12กล่าวแบบนี้ว่า คนทั้งโลกเสื่อมทรามต่อหน้าพระเจ้าและเต็มด้วยความโหดร้ายพระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนที่เสื่อมทรามบนแผ่นดิน ฉะนั้นสมัยของโนอาห์นั้นปกคลุมไปด้วยความบาป ผู้คนก็เสื่อมทราม เต็มไปด้วยความโหดร้าย เต็มไปด้วยการล่วงประเวณี เต็มไปด้วยสถานที่ที่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหา เป็นสถานที่ที่ชั่วร้าย แต่ว่า ท่ามกลางสังคมอย่างนั้น ท่ามกลางคนรอบข้างอย่างนั้น มีแต่โนอาห์ที่เขารักษาความเชื่อของเขาไว้อย่างดี พระเจ้าก็เลยถือว่าโนอาห์เป็นที่โปรดปราน ในปฐมกาลบทที่6ข้อที่8นะครับกล่าวแบบนี้ว่าแต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของ พระยาเวห์ เป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระเจ้า หลังจากนั้นพระเจ้าก็ให้โนอาห์ต่อเรือ โนอาห์ก็ทำตามโดยไม่ได้เถียงสักคำโนอาห์ก็ทำตาม นี่คือคุณสมบัติของผู้ที่มีความเชื่อ เมื่อมีความเชื่อคนนั้นจะเชื่อฟังและทำตาม เมื่อโนอาห์ต่อเรือ หลังจากนั้นน้ำก็ท่วมโลก สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในบนโลกนี้ ก็ตายไปกับน้ำเหลือแต่ครอบครัวของ โนอาห์ ทำไมเหลือแต่ครอบครัวของโนอาห์ครับ อาจารย์ทีครับ ทำไมเหลือแต่ครอบครัวของโนอาห์
โนอาห์เชื่อพระเจ้า
เพราะโนอาห์เชื่อพระเจ้าอาเมนเพราะว่าพระเจ้ารับรองความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าทุกคนอาเมนไหมครับ เพราะว่าพระเจ้ารับรองความปลอดภัย สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าทุกคน นี่คือความ เชื่อมั่น ทำให้ชีวิตของเรานั้น ปลอดภัย ไม่พอนะครับพระคัมภีร์ก็ได้ยกตัวอย่างจากบรรพบุรุษของเราอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่า โมเสส ที่ความเชื่อสามารถชนะความกลัวได้ทุกอย่าง แม้ว่าสถานการณ์จะยากเย็นน่ากลัวสักเพียงใดแต่ว่า ความเชื่อสามารถชนะได้ทุกอย่างอาเมนไหมครับกล่าวแบบนี้ว่า โดยความเชื่อ เน้นอีกแล้วนะครับโดยความเชื่อโดยความเชื่อท่านจึงออกจากอียิปต์โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวความเกรี้ยวของกษัตริย์ว้าว ท่านสู้ทนประหนึ่งได้เห็นพระองค์ผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตาฮาเลลูยา ความเชื่อ สามารถ เอาชนะความกลัวได้อาเมนไหมครับ เมื่อเรามีความเชื่อสามารถเอาชนะความกลัวได้ทุกอย่าง และพระเยซูคริสต์เอง ก็ได้พูดในเรื่องนี้เหมือนกัน และพระเยซูคริสต์ได้เทศนาสั่งสอนให้ผู้คนให้มีความเชื่อในพระเจ้า เขาเทศนาที่ภูเขาบนมะกอกเทศ พระเยซูคริสต์ได้ใช้เวลากับ สาวกกับฝูงชนเมื่อเราอ่าน มัทธิวนะครับตั้งแต่บทที่5เป็นต้นไป ยาวมาจนถึงบทที่ 7 8 ใช้เวลากับสาวกใช้เวลากับผู้ที่ติดตามพระองค์ และเทศนาสั่งสอนเขานานมากๆแต่ว่าพระเยซูคริสต์สรุปแบบนี้นะครับในมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 24 ถึง 26 นะครับกล่าวว่าเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนผู้ ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา และฝนก็ตกและน้ำไหลเชี่ยว ลมก็ปะทะบ้านนั้นแต่บ้านไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บน ศิลา นี่คือความเชื่อ ที่ตั้งอยู่บนพระคัมภีร์ อาเมนไหมครับนี่คือความเชื่อที่ตั้งอยู่บนพระคัมภีร์ สามารถต้านทานได้ทุกอย่าง ความเชื่อ ที่ตั้งอยู่บนพระคัมภีร์นั้นถึงแม้ว่าลมจะพัดแรงขนาดไหน ก็ไม่พัง ยังคงอยู่ แม้ว่าพายุจะไหลมาพัดมาขนาดไหนถ้าความเชื่อของเราตั้งอยู่บน พระคัมภีร์ หมายความว่าตั้งอยู่บนศิลา จะไม่พังอาเมนไหมครับจะไม่อับปัง เพราะว่าความเชื่อในพระเจ้าคือพลังมหาศาล ที่สามารถ ต้านพายุได้ทุกลูกอาเมน เพราะว่า ความเชื่อในพระเจ้า เป็นพลัง ที่สามารถ ต้านได้ทุกอย่าง และพระคัมภีร์กล่าวต่อไปว่า แต่ทุกคน ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ปฏิบัติตามนั่นแสดงว่า ไม่มีความเชื่อ สร้างบ้านของตนไว้บน ทราย นี่คือพระเยซูคริสต์เปรียบนะครับว่า และไม่ปฏิบัติตามก็เปรียบเสมือนคนโง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา และฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พัง ทลายลง การพังทลายครั้งนั้นก็ยิ่งใหญ่ อันนี้คือสองเหตุการณ์นะครับ ที่ปรากฏให้กับเรา ได้ดูนะครับมีสองอย่างคือลมปะทะพายุปะทะเหมือนกัน ความรุนแรงเหมือนกัน แต่ว่าคนที่มีความเชื่อนั้นสามารถต้านทานได้ทุกอย่าง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เมื่อเรามีความเชื่อ สามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง ฉะนั้นขอให้เรา รักษา ดูแลรักษาความเชื่อของเราไว้ให้ดีๆอาเมนไหมครับ ทนุถนอมดูแลเอาใจใส่ความเชื่อของเราให้ดีๆความเชื่อของเราต้องการอาหารไหมครับ ต้องการอาหารฉะนั้นพระคัมภีร์เป็นอาหารของ เรา ฝ่ายจิตวิญญาณของเราที่จะดูแลทนุถนอมความเชื่อของเราไม่ให้เน่าไปไม่ให้เสื่อมทรามไป ฉะนั้นเสริมด้วยพระคำของพระเจ้าอาเมนไหมครับ และพระคัมภีร์กล่าวต่อไปแบบนี้ว่า ฮิบรูบทที่11ข้อที่13นะครับ คนเหล่านั้นทั้งหมด ตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ อาเมนไหมครับ ฮิบรูบทที่11ข้อที่13กล่าวแบบนี้ว่า คนเหล่านี้ทั้งหมดตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ และยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้ แต่พวกเขาก็สังเกตเห็นแต่ไกล และรอรับด้วยใจยินดีและยอมรับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไป ในโลก คนเหล่านั้นตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ ยังไม่ได้รับอะไรจากพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้คนเหล่านั้นไม่ได้รับแต่คนเหล่านั้นก็ยังมีความเชื่ออยู่ ถึงแม้ว่าเขาตายไปแต่ความเชื่อก็ยังอยู่ ถึงแม้ว่าลม พัดปะทะจนเขาต้องตายลงแต่ความเชื่อก็ยังอยู่ ไม่มีสิ่งใดที่ทำลายความเชื่อของเราได้อาเมนไหมครับ นี่คือไม่มีสิ่งใดที่ทำลายความเชื่อของเขาได้ และพระเจ้าก็รับรอง คนที่มีความเชื่อเช่นนี้ พระเจ้าก็เลยบอกว่า พระเจ้าพอพระทัยคนที่มี ความเชื่อ เพราะว่าคนที่มีความเชื่อคนนั้นจะเชื่อฟังและทำตาม และพระเจ้าก็รับรองความปลอดภัย ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าทุกคน ฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราในเช้านี้ เรื่อง เชื่อมั่นทำให้ชีวิต ปลอดภัย ความเชื่อคือการวางใจในพระเจ้า ความรอดอยู่ในความเชื่อ ความหวังอยู่ในความเชื่อ ความเชื่อจะเต็มไปด้วยความหวัง และจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ใน ฮิบรูบทที่10ข้อที่38ถึง39กล่าวแบบนี้ว่า แต่คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และถ้าเขาหันกลับ เราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย แต่พวกเราเองไม่ใช่พวกที่หันกลับ และถึงซึ่งความตาย แต่เป็นพวกที่เชื่อมั่น จึงทำให้ชีวิตปลอดภัย ฮาเลลูยา